ในคลิปนี้โซเจอร์กับเพื่อนของเขากลายร่างเป็นกระต่าย ส่วนพระเจ้าอาศัยอยู่ในคฤหาสน์สุดหรู กระต่ายโซเจอร์และผองเพื่อนจะต้องหนีออกจากฟาร์มกระต่ายของพระเจ้า และออกไปใช้ชีวิตในโลกภายนอกจากการตามล่าของพระเจ้า คลิปนี้เราจะลองเอาชีวิตรอดกันจริง ๆ บ้าง และได้เตรียมแผนที่ไว้สำหรับเล่นเรียบร้อยแล้ว ต้องเอาชีวิตรอดจากพระเจ้าแล้วยังไม่พอ ภายนอกยังมีบอสสุดโหดไว้ให้พิชิตอีกด้วย กระต่าย 4 ตัวกับการเอาชีวิตรอด 100 วันจากพระเจ้า น้อง BNK48 คำตอบโดนใจจากคลิปที่แล้ว ถ้าคลิปนี้มีอีก อย่าลืมดูให้จบและตอบกันเยอะๆนะจ๊ะ น้องคนไหนที่ดูคลิปอยู่แล้วหรือเข้ามาดูใหม่ชอบคอนเทนต์ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับช่องของเราด้วยนะจ๊ะ ไปดูกันเลย โอ้ เราเป็นกระต่ายน้อยกัน4คนเฮฟวี่น้องโลลีแล้วก็เอ็กดีบาทหาร วันแรกกระต่ายโซเจอร์กับเพื่อนเริ่มแผนหลบหนีออกจากฟาร์มลู let's go ถึงเวลาอยากที่นี่แล้ว
ทำไมฟาร์มโอ้ทำไมใหญ่อย่างนี้
น้องโลลีอยากอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ไม่
โอ้ยกระต่ายมาตรงนี้เต็มเลย
โอ้ กระต่ายหมูกระต่ายเพราะว่าอยู่ไม่ได้ที่นี่มันเถื่อน
มานี่มานี่มานี่ก่อนที่พระเจ้าจะรู้ตัว
ตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ย
การเอาชีวิตรอดจะต้องลำบากมากแน่เพราะว่าเป็นกระต่ายทำให้หากันยากเปล่าตรงนี้มีกระต่ายเลยเนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว
เราจะต้องรีบไปจากที่นี่แหกกงขุดรูหนี
เห็นแล้วช่วยกันขุดเดี๋ยวนี้
<laughs>
ไป
Let's go หลังจากออกมาได้แล้วกระต่ายก็นัดกันไปหลบซ่อนอยู่ที่หมู่บ้าน NPC เราจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ไหมเราจะอยู่ในหมู่บ้านนี้กันไหม
อุ้ย อ๋อหมู่บ้าน ABC เหรอ
เดี๋ยวเราจะหลบตัวจากพระเจ้าได้นะเดี๋ยวพระเจ้าจะรู้ตัวเปล่าว่าแบบมีกระต่ายหลุดออกมาเอ
อืม โอ้โห
<laughs> อกระต่ายจอมป่วนทั้งสี่หลังจากมาถึงหมู่บ้านแล้วพวกกระต่ายก็เริ่มกักเก็บเสบียงที่จำเป็นไว้ใช้ในการดำรงชีวิต
ทำไมมืออันเล็กกระจ้อยร่อยของพวกเราสามารถต่อยต้นไม้พังได้นะ
หมัดของเรากลายเป็นพระเจ้าไปเลยไงล่ะ
หมัดพระเจ้ากับเลือดเพียงกระติ๋วเดียวนะถึงจะแข็งแกร่งแต่กระต่ายก็เป็นสัตว์ที่มีเลือดน้อยมาก
โอ้วางของเขาไปเลยจ้าปึ๊บ
อะไร
อยากรอดเปล่าอยากกลับไปที่กรงอ่ะอยากโดนกลับไปให้พระเจ้ากระทำตอนกลางคืนจับกระต่ายตัวหนึ่งตัวโชคดีไปนอนกอดนอนบีบ
แล้วก็ตาย
ตาย
โชคดีก็รอดโชคร้ายก็เด้งมองเท่ง <laughs> และนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมกระต่ายพวกนี้ถึงหนีออกมา
ดินดาน
เราต้องช่วยกันนะเฮ้ยนั่นไงพระเจ้าเห็นเปล่านะกำลังซ่อมหลังคาบ้าน <laughs> เฮ้ยมันหายไปแล้วดูเหมือนตอนนี้พระเจ้าจะยังไม่รู้ตัวนะแต่ก็ต้องระวังตัวเอาไว้ก่อน
เว้ย ครับ
พระเจ้าอยู่ใกล้ตัวเกินไป
เอ้ยไม่หมูตัวนี้มันเดินมันมองอ๋อมันจะกินแครอทไม่ให้หรอก มีกระต่ายเท่านั้นที่กินได้ ไม่ลืมที่จะปลูกแครอทกลับคืนไปด้วยจะได้ไม่มีร่องรอย เราต้องอย่าให้พระเจ้าแกะรอยได้นะ
ครับ
แล้วควรทำไงอ่ะ
เอาก็ต้องทำให้ทุกอย่างมันดูปกติอย่าให้เห็นร่องรอยเราไง
แสดงว่า
โอ้โหไม่เห็นลองดูตรงบ่อน้ำดิ
ไอกระต่าย XD เล่นขุดบ่อน้ำซะแหว่งเลยไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราไปอยู่ใต้ดินอะไรอย่างงี้ก็ได้พระเจ้าตามจับเราไม่ได้หรอก
นี่แน่ฆ่าแกะทิ้งซะเลย
อย่าไปฆ่ากระต่ายนะเดี๋ยวพระเจ้าจับตัวเราง่ายคือต้องมีกระต่ายเยอะๆในแมปใช่แล้วครับยิ่งมีกระต่ายเยอะยิ่งดีพระเจ้าจะได้ตามจับตัวได้ยาก
แต่ถ้าแบบมีน้อยเกินไปแล้วจับไตได้
สีดำใครว่ายังไม่ ไม่จำสีดำน้องโลลิ
ฉันก็เหมือนกับนายนั่นแหละโซเจอร์ฉันว่าฉันจะขุดหลุมเล็กๆอยู่แล้วกันนะ
เห็นอยู่ไหนอยู่ไหนกันหมดอยู่นี่เหรอ
นี่ ฉันเอง
<laughs> ลูกกระต่าย กระต่ายเฮวี่เริ่มขุดรูที่อยู่อาศัยแล้วถ้ายังไม่อยากโดนพระเจ้าจับตัวไปนอนกอดแล้วก็เอาตัวรอดซะนะ
จงทำตัวให้มีประโยชน์ในโลกภายนอกซะ
เอาตัวรอด
เย่
ไม่งั้นข้าขอสาปแช่งพวกเจ้า
เอ้ยในโลกนี้มันมีบอสให้เราไปตีด้วยนะเราจะได้ของโหดๆมาสู้กับพระเจ้าด้วย
ฮะกระต่ายอย่างเรานี่จะทำอะไรได้
เราต้องสู้กับพระเจ้าด้วยนะรู้ป่ะหนีอย่างเดียวจะไปสนุกได้ยังไงถ้ากายพร้อมใจพร้อมจะไปบวกกับพระเจ้าด้วย
กระต่ายโรคจิตจะไปหาพระเจ้าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เอาล่ะเดี๋ยวกระต่ายโซเจอร์จะไปหาอาหารมาให้
อยากจะหาที่อยู่กันไหมทุกคน
ฉันมีที่อยู่แล้วให้บีตามฉันมาดิ
อยู่ด้วยกันดีกว่าอยู่ด้วยกัน
ตรงนี้
อยู่ในถ้ำปลอดภัยกว่าเยอะ
อยู่ด้วยกันเวลาเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ช่วยกันสู้ได้เชื่อฉันไม่งั้นแกจะตายโดดเดี่ยวพอได้รูบ้านเล็กๆแล้วกระต่ายโซเจอร์ก็ออกไปรวบรวมอาหาร
อะไรกันนี่
กระต่ายเฮวี่สงสัยบางอย่างบิดรู้ไง
ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
เล่นมาเป็นชาติไม่รู้อีกเหรอ
ไม่เคยเห็นฉันกินแต่แซนด์วิชฉันไม่เคยมาทำสวน
จงดูและจำเก็บไว้ในร่องตูดแกซะเจ้าเฮวี่อาหาร
ทำไมครับขนมปังไม่ได้
เขาทำกันมาซะมันจะมืดแล้ว
แกโง่ไงล่ะ
อยู่ไหนกันอะ
อยู่ในบ้านเวลาผ่านไปก็ใกล้จะมืดแล้วและเป็นช่วงที่อันตรายมากๆกระต่ายนั้นเลือดน้อยเกินไปที่จะสู้กับ monster
เฮ้ยขอโดทอสมาแป๊บ
เฮ้ยโน่นพระเจ้าเขารู้แล้วมั้ยนะว่ามีกระต่ายหลุดนะเขาซ่อมล้าวอยู่เขาอยู่นะสิ่งที่น่ากลัวกับตอนกลางคืนในตอนนี้คือพระเจ้านั้นรู้แล้วว่ามีกระต่ายนั้นหนีออกไปหิวแล้วมีอาหารไหม
มีก็กลับมาบ้านสิโซเจอร์นี่
อร่อยแน่นอนกระต่ายกินเนื้อ
ไม่เป็นไรเราเป็นยิ่งกว่านั้นเรา
จะตายบ้านใครเขากินเนื้อกันนะ
หลังจากที่เราหนีออกมาจากฟาร์มกระต่ายของพระเจ้าดูเหมือนว่าพระเจ้าจะพิโรธแล้ว
อุ้ย
อุ้ย เกิดอะไรขึ้น
พระเจ้าพิโรธแล้วเว้ย โอ้
โอ้ย
โหพิโรธพระเจ้าพิโรธ
อะไรจะโกรธข้างแค้นขนาดนั้นเอ้ยใครวางของเขาไว้ตรงนี้เดี๋ยวพระเจ้ารู้หมด
จากสัญชาตญาณของพวกเราพระเจ้าต้องออกมาตามหาแน่นอนเราเลยรีบเก็บหลักฐานก่อนเลย
จะเด็ก
โอ้ยดีที่อยู่แกดูดีมากเลยอะ
เขาอยู่ด้วยนะ
เฮ้ยพระเจ้าคงคิดว่าเป็นท่อระบายน้ำแล้วมั้งกูไม่คิดเลยหรอก
และแล้วสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นในคืนนี้ก็เกิดขึ้นแล้ว
นั่นนี่คู่เลยวะ
เฮ้ยพระเจ้าออกมาตามหากระต่าย
เอ้ยเราทำไงอะทำไงดีทำไงดี
เฮ้ยไม่เอานี่อุดทำไม กลับมา
ล้นล้นล้น
น้องตอนนี้พระเจ้าอยู่ใกล้เรามากพวกเราเลยพยายามซ่อนตัวให้เงียบที่สุด
อยู่ในท่อระบายน้ำนี่แหละเอาจริงเราเจอตรงบ้านฉันเป็นท่อระบายน้ำ
อย่าเดี๋ยว พระเจ้าอยู่แถวหมู่บ้าน
ทำไงดีอะ
ไปพระเจ้าเขาเงียบขรึมจังเลยเขาหรือเขากำลังโมโหอยู่
โอ้โหในใจอะ โอ้โห
เอ้ยอย่าไปแย่ดิ เฮวี่เริ่มจะปัญญาอ่อนแล้ว
แต่ฉันลืมไปว่าฉันติดทอสไว้หน้าบ้านนี่นะ
ไอ้บ้า
โอ้โห
ทอดอะไรวะทอดอะไรวะ
เฮ้ย ไปก่อนแล้วโอ้
Here's Johnny.
และเราก็ถูกเจอตัวพอเจ้าเฮวี่อ้วน
มาหนีแล้วไม่อยู่
ตัวใครตัวมันก่อนเราตัวเล็กเราหนีได้สบายแล้ว
น่ากลัว
ลอยพระเจ้าไป หลังจากความพยายามของพระเจ้าไม่เป็นผลพระเจ้าจึงยอมปล่อยเราไปก่อน เฮ้ย ฮีกอนเอาไปแล้ว
เฮ้ยตีทิ้ง
เฮ้ยมีแม่มดตรงนั้นด้วยฆ่ามันระแวงว่าเจ้าเหลือเกิน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมันมา ดีดีดีแต่นั่นก็เป็นแค่แผนลวงของพระเจ้าเราเลยต้องหนีตายมาบ้านเอ็กดี
อะไร
ปีกนิเวศกันมาอยู่นี่แล้ว
ท่อระบายน้ำเก่าๆ
เข้ามาไม่ได้
มุดอยู่ในท่อ
Oh my
คุณ
ระบายน้ำ
god.
เข้ามาไม่ได้
นี่พระเจ้าเข้าไปในรูเราได้ไงอะ
ถึงจะหนีมาแล้วแต่พระเจ้าก็ยังตามรอยเรามาเจอ อะไรบนหัวนะ
เขาแอบมองเราอยู่อะ
เฮ้ยออกไปชิวๆไอ้ผีร้ายออกไป
ออกไปเด้อนะไอ้วิญญาณร้าย
ออกไปไอ้วิญญาณร้ายชิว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 
ไปเลยนะชิว
พวกเราพยายามที่จะไล่พระเจ้าให้กลับไปและเสียงก็เงียบไปเราเลยออกไปดู
ปลอดภัย
เราควรหาเหล็กไหม
นั่นสิ
ท่อระบายน้ำเก่าๆตาย
อุ้ย
ไปแล้ว
น่ากลัว พระเจ้าก็ยังคงไม่ไปไหนและยังวนเวียนอยู่แถวๆนี้ เหมือนมีบางอย่างกำลังไล่ล่าเรา
ออกมา
เอ้ยลงมาไม่ได้หรอก
อะไรนี่ท่อระบายน้ำไม่มีอะไร
เอ้ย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 
ท่อระบายน้ำเก่าๆ
เอ้ยแผนสองแผนสองอย่าเขาถอดใจก็จะไปเองเว้ยจากสถานการณ์พวกเราคิดว่าหมู่บ้านนี้อาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วไปก่อน
เฮ้ยอุ้ย
ไปก่อนแล้ว
ไม่อยู่แล้วพระเจ้าเข้าไปข้างในแล้วนะ
โอ้ยข้างนอกก็ออกมาไม่ได้
อะไรวะเนี่ย
ข้างนอกก็อันตราย ข้างนอกก็มี monster เราจะหนีออกไปจากหมู่บ้านนี้ก็ยังไม่ได้เพราะว่ามี monster อยู่ข้างนอกเต็มเลย
อยู่ในบ้าน
เฮ้ยทำไมกันอ่ะเฮ้ย
หนีเอาตัวรอด
เฮ้ยมันโดนของไปหมดเลยอ่ะ
ยึดของเราพระเจ้าตัดกำลังเราโดยการขโมยทรัพยากรที่เรารวบรวมมา
แต่อย่างเราจะสู้อะไรพระเจ้าได้อะ
เราต้องหาที่อยู่ใหม่แล้วเว้ยไม่คือตอนนี้ตอนคืนแล้วออกไปไหนไม่ได้แล้วเว้ยกลางคืนเราโดน
รู้ละ
monster ยิงตูดรอบเดียวก็ตายพวกเราเลยวางแผนที่จะรอตอนเช้าเพื่อออกไปจากหมู่บ้านนี้
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวไอ้
โอ้ยอย่าออกไป
โอ้ย รู้เจอนู่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นดวงตาเปล่า
เฮ้ยน่ากลัว อุ้ย
ต่อจากนี้เราเลยตัดสินใจว่าจะลุกขึ้นสู้กับพระเจ้าเฮ้ยเราต้องสู้นะเว้ยเราจะหนีทำไมวะเรามีตั้ง4ตัวนะเว้ยมันมีตัวเดียว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยข้ามัน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่
เออไงคือควรจริงๆด้วย
เดี๋ยวเราต้องไปจากที่นี่แล้วเราอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
รีบขนของแล้วก็รีบไปจากที่นี่เถอะ
เก็บของเก็บของพวกเราก็เริ่มเก็บข้าวของเพื่อออกเดินทางในตอนเช้า
กุดบ้าไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
อยู่ไม่ได้ไม่เขาเห็นเราเฮ้ยดูดูดู
โอ้โห
อยู่นั่น
ขณะที่พระเจ้ากำลังแสดงอิทธิฤทธิ์อยู่และไม่ตั้งตัวกระต่ายโซเจอร์กระโดดเข้าโจมตีเฮ้ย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  มันหนีไปแล้ว
อ้าว
เอาตกตาย
มาดูบ้านฉันปลอดภัยขึ้นอีกระดับหนึ่ง
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ที่นี่อันตรายไปเถอะ
กระต่าย XD ดื้อดึงที่จะอยู่ที่นี่ต่อแต่มันอันตรายเกินไป
ฉันอยู่ข้างล่าง
บ้านเดิมเลยอ่ะ
ไม่เอา XD ต้องไปแล้วนี่ตามแสงไฟมาตามกระต่ายที่มีแสงไฟ
ย้ายถิ่นฐานย้ายถิ่นฐาน
เมื่อฟ้าเริ่มสว่างพวกเราก็เริ่มออกเดินทางกัน
วิ่ง
หาที่อยู่ใหม่อย่าลืมเก็บเสบียงอาหารไปด้วยและระหว่างทางก็ไม่ลืมที่จะเก็บอาหารไปด้วย
มันเราไว้เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยกระต่ายยักษ์
นั่นมันจักรพรรดิกระต่ายหรือเปล่า
เขาช่วยเราได้เปล่า
อยู่ไหน
<laughs> อยู่ไหน ข้ามน้ำมา
อุ้ยนี่มันกระต่ายขี้โมโห
อ๋อ
เฮ้ย
อ้าว
<laughs> ดูเหมือนว่ากระต่ายขี้โมโหจะไม่เป็นมิตรและเป็นบอสด้วยเฮ้ยงั้นเราควรจะแอบอยู่แถวเขาเว้ยเขาน่าจะช่วยปกป้องเราจากพระเจ้าได้นะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสสร้างบ้านแถวๆนี้ซะเลยปลอดภัยแน่นอนเราน่าจะอาศัยอยู่แถวๆนี้นะเดี๋ยวจะไปอยู่ข้างบนสุดดีกว่า
ไปด้วย
เราต้องทำแบบเป็นรูมดอะไรเข็นรังมดปะรังมดอย่างนั้นเลยหลังจากสำรวจบริเวณนี้ก็ได้ตำแหน่งสร้างรังใหม่เฮ้ยวันนี้เราอยู่นี่เรามองเห็นทุกอย่างเลยนะเว้ย
อุ้ยอาหาร
เฮ้ยตัวอะไรอะ
อาหาร
ไก่สายพันธุ์ใหม่
ไม่ทำเป็นจอมปลวกเลย
<laughs> หลังตกลงกันเรื่องโครงสร้างรังแล้วก็เริ่มกักเก็บทรัพยากรกันใหม่รังเรา รังของเรา
เอ้ยไปไปไป
เอ้ยเอ้ยมาเฮ้ยมาเอ้ยอะไร เฮ้ยทำเป็นบล็อกเดียวเลยย้ายมันไปย้ายมันเป็นรูขนาดที่แบบคนเดินเข้ามาได้รังของกระต่ายควรจะมีความกว้างแค่บล็อกเดียวพอเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพระเจ้าจะเดินเข้ามาได้เจ้าเขากำลังทดลองอะไรอยู่
โอ้เยี่ยมเลย ทดลองสิ่งที่ชั่วร้าย
ใครอยากจะอาสาทำภารกิจอย่างหนึ่งกับฉันบ้าง
อะไร
ลอบเร้นเข้าบ้านพระเจ้าไปขโมยของไงกระต่ายโซเจอร์ได้วางแผนที่จะไปขึ้นบ้านของพระเจ้าเพื่อขโมยของใครอยากอาสาเราก็จะได้ของพระเจ้ามาไงในบ้านน่าจะมีของที่พระเจ้าแบบเก็บเอาไว้อะ
น่าสนใจ
อ้าวมืดมองไม่เห็น
ก่อนที่จะไปกันก็ต้องเก็บของก่อนแล้วก็หาอาวุธดีๆด้วยเอ็กดี้ขอดาบเหล็กหน่อย
ฮะ
เดี๋ยวฉันจะไปจัดการแอบลับเลนเข้าไปในบ้านพระเจ้าฉันต้องการอาวุธ
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบน
อยู่ไหน อ๋อนี่เอาไป
อยู่ข้างบนขอบคุณมากใครจะไปกับฉันไหม
ฉัน
กระต่ายเฮวี่อาสาที่จะไปเป็นเพื่อนด้วย
ไม่เว้นข้าอีกข้าอีกใครตาย
เฮ้ยแล้วเดินมาขวางเฮวี่ฉันว่าอะไรกันแต่ถ้าเราพิชิตมันได้มันน่าจะมีของดีให้แน่ๆเลยแต่ว่าเรายังสู้ไม่ได้กระต่ายโซเจอร์อยากที่จะสู้กับบอสมากแต่ของยังไม่พร้อมเราใกล้ถึงที่หมายแล้วพี่นู่น
ใช่แล้วโอ้โหโอ้โหเราอยู่หน้าบ้านเลยนะดูสิ
เฮ้ยนั่นมันลูกสมุนของพระเจ้าที่ออกมาช่วยหานี่นะดูเหมือนว่าการทดลองของพระเจ้าจะสำเร็จแล้วได้ปล่อยผีตายโหงออกมาช่วยหามันคือ skeleton ขี่ม้าในบ้านของพระเจ้าต้องมีของดีแน่นอนเฮฟวี่
ใช่แล้ว
แล้วแกอยู่ไหนเนี่ยใช่แล้วอยู่ไหน <laughs> นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> แล้วจากรู้พี่กระต่ายหลุดพระเจ้าก็มันเป็นบ้าไปแล้วมันบ้าไปแล้วหลังจากที่เราหนีออกมาจากพระเจ้าพระเจ้าก็เริ่มบ้าและปล่อยของออกมาไม่หยุดเลยดูสิสบานพระเจ้าปิดประตูด้วยอย่าแกะรอยเขาเห็นหลังจากกระต่ายโซเจอร์กับเฮวี่เข้ามาได้แล้วก็เริ่ม
เฮ้ย
loot ของ อะไรเนี่ยกระต่ายโซเจอร์เจอของเทพเขาให้แล้วเฮวี่ฉันเจอแว่นออฟตัด
เจออะไร อ้าวเฮ้ยโอ้รับตาต่อ
โอ้ เออใช่พระเจ้าเอาลองใส่เอาใส่โชว์ใส่โชว์ใส่โชว์คนดูหน่อยโอ้แว่นกรองแสงคุณภาพเราเกมเมอร์ชอบใจโอ้เป็นโอ้โห
ดีเกินจนต้องขาดใจตาย
สามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ลิงก์แฟนเพจเฟซบุ๊กของออฟตัสเลยนั้นน้องหนูๆอย่าลืมด้วยโค้ดโอเว่นนะครับรับเลยส่วนลด100 บาททำมาหากินเสร็จแล้วเอ้าลุยต่อ
ตู้เย็นพระเจ้าไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แล้วเราจะขโมยอะไรไปได้นะในบ้านพระเจ้าเนี่ย
ไม่ขโมยอะไร
โคมไฟอุตส่าห์มาทั้งทีจะกลับบ้านตัวเปล่าได้อย่างไร
แล้วเนี่ยเอาไปไหมเนี่ยไมโครเวฟเนี่ย
เออเอาไปด้วยเอาไปด้วยเอาไปหมดเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยไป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 
ว้าย
โดนแม่
เหี้ยกูตกใจ ไอ้สัตว์มันจับสเกตกู
โดนแม่โมเล่ร่อนค่ะ
ไปไปไปกลับบ้านพระเจ้าทำอะไร
พระเจ้าเขายังไม่รู้ตัวเลยเขากำลังซ่อมหลังคาอยู่เหมือนเดิมแผนการครั้งนี้ลุล่วงไปได้ดีมากพระเจ้าไม่รู้ตัวเลยสักนิดเดียว
ใช่แล้ว
ผ่าน
อ้าว
ทอง
อะไรนะเด้อผมฟันไปโดนเฮฟวี่ตายได้ยังไงผมก็ไม่รู้อะไรของมันเนี่ย
ร่างกายกายตายตัวนี้ช่างบอบบางเหลือเกิน
ทำไมมันบอบบางเหลือเกินโอ้โหอัศวินดาบยาวและแล้วเวลากลางคืนก็มาถึงเฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
อ่ะกำลัง
monster ออกอย่า
คือลม
monster ออกอาละวาดเราอ่อนแอมากกับการสู้กับ monster กลับบ้าน
เหลือเราซวย
ว่า
อ่ะ
มันอยู่ในรังหรือมันอยู่ไหนของมันวะมันตายได้ยังไง
ในรังเรามันปลอดภัยนะ
ไม่อยู่ในเมือง
เอาลงเหมืองเอาหาแร่เวลาแห่งการตามล่าของพระเจ้ามาถึงอีกครั้งพระเจ้าออกมาตามหาเรา
ว่าไงเนาะ
น่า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 กำลังมองหากระต่ายที่มันดูพิรุธพิรุธอะ
ทำไมฉันเห็นหมาเรืองแสง
ขี่เองอะ
<laughs> เจ้าเอ็กดีมันแอบไปขโมยม้าหน่วยค้นหาของพระเจ้าแกขี่ม้ากระดูกเหรอ
<laughs>
โอ้มันอยู่ในตัวมันเข้าไปอยู่ในตัวม้าเลยนี่นะอะไรกันเนี่ยกระต่ายแอบอยู่ในม้ากระดูกได้ด้วยเหรอ
หายไปไหนกันหมดวะ
<laughs> ตามหาไปอยู่
<laughs> ไม่บอกหรอกนะมันใช้ไม่ได้วะ มันใช้ไม่ได้อะไม่ได้ต่อไฟฟ้าเหรอ
ไฟฟ้าไม่มี
มันไม่ได้ไฟฟ้า
มันไม่มีไฟฟ้า
โคตรไปขโมยมาแต่ไม่มีไฟฟ้าใช้เราต้องใช้วิธีดั้งเดิมแล้วสินะ
พระเจ้าอยู่แถวนี้
แกก็อย่าออกไปดิ
นั่นไงพระเจ้า
อะไรเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
พระเจ้าตามมาเจอรังใหม่ของเราอีกแล้วรออะไรเราไล่ไปดิ
นี่มันอาณาเขตของเรา
ออกไปกระต่ายโซเจอร์ต้องสู้เพื่อปกป้องบ้านหลังนี้ไว้กลับบ้านแกไปกลับไป
เก็บบ้าน
ไปแล้วโอ้
บินบินบิน บินตอนนี้พวกเราแข็งแกร่งขึ้นแล้วพระเจ้าไม่ทันตั้งตัวจนต้องหนีกลับไปตั้งหลักไหม กระต่าย
แล้วตายโมโห
โอ้ย
เชื่ออย่างว่ามันจะถึงสร้างบ้านแถวๆเนี้ยพวกเราคิดถูกแล้วที่เลือกสร้างบ้านบริเวณนี้
อ่าฮะ
เอาไงเดี๋ยววะ
เฮ้ยทำไม
โล
ไอ้ตุงติงนี่นะ ลงมาดูเหมืองของ XD ทำให้ผมนั้นสตันเลยทีเดียวใครมันขุดเป็นแนวยาว บอกให้ ทำไมขุดเป็นแนวยาวอย่างนี้
<laughs>
เดี๋ยวพระเจ้ามันวาวเข้ามาได้แล้วขุดเป็นแนวยาวขนาดนี้โอ้โห
โอ้เราควรปิด มั้ง
มาแล้ว
ใช้หัวเลยใช้หัวไม่เท่าคิดวะเนี่ยระหว่างที่พวกเรากำลังทะเลาะกันพระเจ้าก็กลับมาอีกครั้งกับพลังใหม่ที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โซเจอร์เห็นรถไหม
เฮ้ยรถของพระเจ้าเฟมาดูดุง
อ่า
เลิกตายแบบปัญญาอ่อน พระเจ้าตอนนี้มาถึงรังเราแล้ว
พระเจ้าเดินมาเปล่าพระเจ้ามา
ไปแล้วได้รถแล้ว
พระเจ้ามา
ได้รถแล้ว
จะขโมยทุกอย่างของพระเจ้าเลยเหรอ
พระเจ้าขโมยหรือจากที่เจ้าหลัก
โอ้
เฮ้ยพระเจ้าแปลงร่างมาพระเจ้าใช้วิธีการเนียนแปลงร่างเข้ามาพระเจ้าบุกมาถึงฐานเราแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หายแล้ว
ถ้าเราอยู่ด้วยกันมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วเว้ยต่อจากนี้กระต่ายทั้งสี่จะต้องช่วยกันปกป้องรังเอาไว้จากพระเจ้า
เจอแล้ว
ตอบ ตอบ
<laughs> ตอบ ตอบพลังเวทบาเรียของพระเจ้าทำให้เรานั้นโจมตีไม่ได้
มีใครจะเอาโล่ไหม
มันต้องการโล่
มันแปลงร่างได้ต่อหน้าต่อตา
พระเจ้าไม่ธรรมดามีอิทธิฤทธิ์
พระเจ้าไปป่วนรังกระต่ายของพวกเราแปลว่าที่บ้านของพระเจ้าจะไม่มีใครเฝ้าอยู่ใช้จังหวะนี้ในการแอบเข้าบ้านบอกพระเจ้ามาอยู่แอบขึ้นบ้านซะเลย
เอ้ยเอ้ยใครมา มีผู้ไม่หวังดีมาบ้านเรา
<laughs> เฟรมมาดูดุง
มาจาเล่ดูมาจา
<laughs> ดูมาจ้า
โอ้ย
เฮ้ยไอ้พระเจ้า
ตอนนี้รังของเรากำลังโดนถล่มแน่นอนต้องรีบแล้วขโมยอาหารซะเลยขโมยหมดเลย
มาจาเล่
ขโมยเตียงขโมยขี้ดาบเรามันกระจอกว่ะเราต้องหาดาบดีๆไปสู้กับพระเจ้าเราควรจะร่วมมือกันไปปราบไอ้เจ้านั่นนะไอ้เจ้ากระต่ายเกเรนะกระต่ายโซเจอร์ได้ทำการลบหลู่พระเจ้าโดยการเอาของที่ขโมยมาวางรอบบ้าน
เออ
Give us a sign show yourself ฉันไปเอาอะไรมาดูเอามาวางรอบๆบ้านเลย
อะไรมา โอ้โห ช่างกล้า
ของใครวะค่อนข้างได้ผลเลยละ
พระเจ้าปรากฏกาย
รถใครวะ
ของ
รถใครวะ
เอ้ยของใครวะขี้ใคร
พระเจ้าปรากฏกายพระเจ้าปรากฏกาย
เฮ้ยมันตีแรงจังวะมันตีแรงจังวะ
เออ
เอามันออกมาสุดท้ายพระเจ้าก็เข้ามาหลงอยู่ในรังของเรา
พลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฟมาดู และแล้วกระต่ายโซเจอร์ก็ขับไล่พระเจ้ากลับไปได้นู่นทุกคนถึงเวลาลุยแล้วบอสกระต่ายใจเกเรตอนนี้ใจกายอาวุธที่สะสมมาของพวกเราน่าจะพร้อมสู้กับบอสกระต่ายแล้วว้ายว้าย
อะไรวะเออตายกันหมดเลยอะ
พวกเราประเมินพลังของไอ้เจ้าบอสตัวนี้ต่ำเกินไป
แข็งแกร่ง
ต่อบล็อกนี่
กลับมา
ไอ้นักก็ไล่จับไอ้นี่ก็จะสู้ไม่ยอมหรอกไอ้พระเจ้า
ไอ้พระเจ้าไล่ฆ่ามันอู้กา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 อู้
อีกนิดเดียวมันจะตายแล้ว
กา อู้กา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 อู้
เออ เออ
กระต่ายบ้ากระต่ายบ้าลุยจากความพยายามของพวกเราในการปราบบอสแล้วก็ทำสำเร็จแล้วเหรอ
กา
มันตายแล้ว
ตายแล้วโอ้ยดอบ
และแถมยัง drop ของเทพบางอย่างมาด้วย
ดาบ
ไหนอะ
อ่ะ
โอ้ดาบที่ใช้ฆ่าพระเจ้าตอนนี้กระต่ายโซเจอร์ได้ดาบที่แรงพอที่จะใช้ฆ่าพระเจ้ามาแล้ว
กระต่ายป่ามาแล้ว
อย่าบินดินะจริงลงมาสู้จะลงมาสู้อ่ะไอ้ขี้ขาด
ไม่ได้บินเว้ย
ไม่ไปอู้กาเอาไม่ความหนีต่อหน้าเลย
<laughs> เฮ้ยฉันว่านะในปราสาทน่าจะมีของอะเราไปยึดปราสาทไหม
โอ้เราได้ดาบไม่ได้มาแล้วนี่นะ
เราไปเดี๋ยวนำเองแผนต่อไปของพวกเราคือการยึดปราสาทอัศวินมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอะไรบนนั้นอ่ะ
อู้กาอู้กา
เฮ้ยนี่ไงมีชุดเกาะแหลมมากเจอคลังเก็บชุดเกาะด้วย
ว้าว
ใส่ชุดเกาะเฮ้ยแค่นี้ก็แข็งแกร่งแล้วฉันอะตอนนี้กระต่ายโซเจอร์ก็มีชุดเหล็กครบชุดแล้ว
Oh my god Help
อาศัยอยู่กับเราอัศวินโต๊ะกลมอัศวินพวกนี้เป็นมิตรและไม่ทำร้ายเราเราเลยขออาศัยอยู่ด้วย
Stop.
อะไร น้องเรารีบฟันพระเจ้าตายดีมากในคืนนี้ไม่รู้ว่าทำไมแต่ monster โคตรเยอะไปดูข้างล่างดิมันมีอะไรเต็มไปหมดเลย
เขา
เฮ้ยใครพักเอือ
วะ
เฮ้ยเจอฉันเห็นนั่นมันอะไรกลายพันธุ์ไปหมดเลยน่ะ
อูกา อูกา
เฮ้ย no
เห็นกระต่ายเห็นกระต่ายตัวนั้นปะเห็นกระต่ายตัวนั้นปะ
อ้าว
ไม่รู้ไอเอ็กดีมันไปกินอะไรคึกมาบุกไปถึงพระเจ้าที่บ้านเลยข้างล่างมันอันตราย
อ้าว อ้าว
เลิกบ้าไอเอ็กดีบ้าไปแล้ว
นี่มันเป็นอะไร
เลิกบ้าเลิกเอาตัวเข้าไปบวกและแล้วพระเจ้าก็บุกมาถึงยอดปราสาทแล้วก็ถูกกำจัด
Help.
นี่แน่
ดับคาปีกเลย ไปเอาไปตีเนี่ยน้ำมันมาทำไมเนี่ยจากนั้นพวกเราก็เตรียมอาวุธและเสบียงเพื่อออกล่าบอสตัวต่อไปเฮ้ยนี่มันน้องผู้โชคดีนี่นะในที่สุดผมก็เจอน้องเขาแล้วนี
เฮ้ย
จริงด้วย
่น้อง BNK เนี่ย BNK เนี่ย
ไหนอะ
เฮ้ยน้องเขารับแลกเพชร
ว่าไงนะ
นี่ไงใช้แครอท
เออ
โอ้
โอ้โห
ยโอ้ยส่งเสียงด้วย
เอาไป3 อัน
โอ้เสียงฟินมากเลย
พวกเรารวมแครอทกันซื้อเพชร2ก้อนแล้วก็คราฟดาบเพชรให้น้องโลลิ
ขังไว้เลย
ไม่ต้องไปไหนอย่างนั้นแหละ
เสียงไม่ติดเลนเหรอ
ประเภทมันว่าเสียงคนตายไม่ได้เสียงคนฟินแล้วก็ถึงเวลาสู้กับบอสสุดโหดตัวที่2เฮ้ย ทำไมเสียงมันไงจอมมาร เอาดา
ทำไมจอมมารดูน่าเกลียดอย่างนี้
บเทพมาพวกเราจำเป็นที่จะต้องรวบรวมดาบบอสเอาไว้เยอะๆเพื่อเอาไว้ต่อกรกับพระเจ้าเอาดาบเทพมาให้เราฉันใส่เกาะฉันแข็งแกร่ง
ใช่
เฮ้ยตายแล้วบอสจอมมารถูกกำจัดและดอบดาบบอสเล่มที่2
โอ้ฉันชอบ
เอาให้เฮฟวี่ไป
เออขอได้ไหมไม่มีอาวุธแล้วอ่ะอาวุธพังหมด
เนี่ย
อันนี้เหลือบอสตัวสุดท้ายและดาบของบอสตัวนั้นจะต้องเป็นของ
เลย
XD แน่นอนและเราก็เจอบอสตัวสุดท้ายนักล่าจากความตาย
ไอ้ย
ข้าวดิ
ดาบบอสใครมีดาบบอสใช่ไหม
อ้าว
ยา ไม่
เฮ้ยใครมีดาบข้าวดิฮัลโหล
อีเลยโอ้ยแข็งแกร่ง เอ้ยหมาจะตายแล้วหลังจากที่เราตีม้ามันตายมันก็อ่อนแอลงมาก
เนี่ยลุมตี
ว้า
ตีมันนั่นแหละ
<laughs>
ดาบบอสต้องเป็นของพวกเราและบอสตัวสุดท้ายก็ได้ถูกปราบ
คนตาย
โอ้ย แล้วเสียงอะไรวะนะเสียงมันตายเหรอ
เดี๋ยว
เสียงมันทำไมมันซึ้งทำไมเสียงมันซึ้งจังเลย
ไปเถอะ
ได้ดาบมาแล้วโอ้
ตอนนี้ทุกคนก็มีดาบบอสกันแล้วยกเว้นน้องโลลิเพราะว่ามีแค่บอส3ตัวแต่อย่างน้อยก็มีดาบเพชรนะอีน้องโลลิไม่มีให้น้องเอาดาบเพชรให้น้องโลลิไปแทนและแล้วเวลาที่กระต่าย4ตัวนี้รอคอยก็มาถึงเวลาที่เราจะไปถล่มไอ้พระเจ้าที่มันออกไล่ล่าเราตั้งแต่เริ่มเกม
ช่วงเวลานี่แหละมันถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องแจ้งเกิดกันแล้วเราจะต้องไปฆ่าพระเจ้า
Let's go go
ไหวสิเรามีถึงดาบของบอสทั้ง3ตนเลยนะ
เอาไปว่าเราไปแบบไปลุมกระทืบพระเจ้าทำลายบ้านขู่ให้พระเจ้าเอาไปว่าเราไปบุกบ้านพระเจ้าเอาให้ขู่พระเจ้าให้พระเจ้ามารู้ว่าใครใหญ่
ผ่านบ้าน
เอ้ย
<laughs> เฮ้ยรีบเหรอรีบเหรอโกรธ อืดไปขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ก่อนขึ้นลิฟต์แล้ว
ไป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 
อะบื อขอบอกเลยว่าพวกเราถล่มบ้านพระเจ้ายับโอ let it go
เอ้ยเอารีบ
เย
มูแทนทำอย่างนี้เนี่ย
้ เย้ กระตา
เอาตรงนี้ไม่มี mutant what the heck
เกส yes การจัดเต็มของเราทำให้พระเจ้าพิโรธมากๆพระเจ้าเลยจัดเต็มเช่นกัน
ฮ่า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 
สู้กับ mutant โชว์
เห็น mutant ไหมล่ะ
ฉันผู้รอดชีวิต
สู้กับ mutant โอ้
อ่า
โอ้โอ้โอ้ บาน
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
อาย
อย่ามาเตะฉัน
อ้า
อุ้ยกลายเป็น
ไหนมาเคลียร์ดิมาเคลียร์ดิมาเคลียร์ดิตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย
เคลียร์คนนี้ต่างหากเคลียร์
เอาได้
ไอ้กดกิ่งพระเจ้าอยู่เปล่า พวกเราฆ่าฟันพระเจ้าแถมลบหลู่ด้วยพระเจ้าเลยโมโหมากและเปิด ulti โอ้
มันไม่คุยโอ้โอ้
อ่า
Flame over
อ่า
ดาบโกงมากใช่ไหม
the power flame over สู้ไปสู้มาถ้าจะไม่ไหวทุกคนเลยต่างโกยแนบเลยตัวใครตัวมัน
ดาบโกงมากใช่ไหม
กดที่แล้วกด spacebar รัวๆ
ไปไปไป ไปแล้ววิ่งแล้ว
ดี ดี เอ็กดี เฮ้ยตีพระเจ้าจะหนี
เฮ้ยอย่า
สู้กับมันสิ
อูกา
เอ็กดีถูกพระเจ้าล่อไปให้ creeper ระเบิดใส่
พระเจ้าตามติด
ตามติดชีวิตจะไปไหนโอ้มันบิน แล้วว่าเราน่าจะเปลี่ยนบรรยากาศไปอยู่อาศัยอยู่ใต้ดินบ้างนะ
ใช่เราอยู่วันนี้มามากพอละ
เราจะเริ่มเบื่อที่หน้ามันแล้วนะมันจะตายแล้ว
ไม่ตายเว้ย
ไอ้รถ
โอ้โน
ไอ้โง่ ไอ้โง่ขับรถลงเราอ่ะใครพระเจ้าแห่งซวยนี่เร็วเจ้า XD โดนพระเจ้าสาปให้กลายเป็น snowman กระต่ายโซเจอร์เลยต้องปลดปล่อย XD เฮ้ยมัน
จัดไปดิ
monster เฮ้ย ป๊อป
อุ้ย
มันโดนสาปให้ไปเป็น snowman พระเจ้ากำลังจะหนีกระต่ายโซเจอร์รีบตามไปเร็ว
อะไรวะทำอะไร จะทำอะไรจะทำอะไร
เฮ้ย
จะทำอะไรจะทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะตอนอยากให้เพื่อนตายแล้วตอนที่ข้าบอกนะ
ทำไงอะ ทำอะไรอะ
เป็นซ่อมบ้านฉันอยู่นี่
โอ้จริงเหรอ
ทำตามที่มันบอก
ไอ้นี่มันอยากอยู่อยากมีชีวิตต่อ
เขาบอกว่าไม่เป็นไรเลยทำตามที่มันบอกไปซ่อมเร็วและแล้วกระต่ายเฮวี่ก็สร้างความชิบหายให้
อะ
เอาไอ้บ้าแล้วไปตีมันลงทำไม ไอ้ปัญญาอ่อนเลยไอ้กระต่ายโง่ตัวไหนไม่ตีมันนะ
ฉันเอง
ไอ้เฮวี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวามูมาวามูมา
หัวหมู
เฮ้ยซุปเปอร์วี
เรียบร้อย โอ้
รอบสังหารรอบสังหารการจะฆ่าพระเจ้านั้นยากมากเพราะว่ามันบินได้เฮ้ยวามู
เฮ้ยครับ โอ้
ไอ้
เอ้ย
ออกไป
อย่าบินเลยวะ โอ้
ไอ้จะตายแล้ว เยอะจังวะ
พระเจ้าได้พยายามที่จะสะกดจิตเจ้าซอมบี้ยักษ์แต่มันกลับเมาและไม่ทำตามคำสั่ง
นี่ไงสะกดจิตแล้วอ่ะ
ไม่สิ ว้าวู
เฮ้ยกลับมานี่ไปไหนเฮ้ยหยุดตามมาขอร้อง
ไม่หยุดไม่หยุด
น่ากลัวไหมล่ะ
Stop stop stop
ความแค้นของกระต่ายอะ
เฮ้ยเฮ้ยมาเล่นทีมเหรอเฮ้ย
หลังจากสู้กับพระเจ้าอยู่พักนึงพวกเราเลยเริ่มเบื่อและเปลี่ยนบรรยากาศไปอาศัยอยู่ใต้ดินดีกว่า
มันซ่อนไปตรงไหนวะมันซ่อนอยู่ตรงไหนวะ
มันเป็นบ้าไปแล้ว
สะกดจิตไปแล้วไงเจ้าสะกดจิตไปแล้วไง
มันเป็นกระต่ายบ้าไปแล้วเว้ยตอนนี้กระต่าย XD นะสติหลุดไปแล้วกระต่ายโซเจอร์เลยต้องจัดยาให้
อ้าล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 า อ้าเย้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 
หุบปากเดี๋ยวมาได้ยิน
ว้า
อะไรวะ
ว้า
อุ้ยอะไรเนี่ย
ว้า
พระเจ้ากำลังตามเราลงมาแล้วต้องรีบไปแล้ว
แย่มากพระเจ้าตามเรามาได้
รีบรีบรีบขุดดิใครไม่ที่ขุดขุดดิ
เฮ้ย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  ไอ้นี่มันจะฆ่าอย่างเดียวเลยได้จะฆ่าอย่างเดียวใช่ไหม
เฮ้ยใครมีที่ขุดต่อไปนะพวกเราเลยใช้แผนคนนึงขุดคนนึงอุด
อ่า
อุดอุดอุด ทีมเวิร์ก
ย่
ทีมเวิร์กตอนนี้พระเจ้ากำลังขุดตามเราลงมาเราเลยวางกับดักพระเจ้าหยุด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 
อย่อ
นั่นแหละนั่นแหละลงมาดิลงมาดิลงมาดิลงมาเลยเลย
เอาไปแกเอาไปแก
ตายกันหมดตายหมดเลย ตายหมดเลย
อู้กา
โอ้
เป็นว่าอะไรพูดเป็นภาษาคนสิและเราก็ขุดมาเจอเมืองยักษ์แต่พระเจ้าก็ยังคงตามมาได้ว้าวมีเพชรปะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ มันแปลงร่างเป็นผีแปลงร่างเป็นผีเหรอและแล้วพระเจ้าก็ใช้วิธีการปล่อยของใส่เรา
เฮ้ยโอ้ยกระดูกทั้งนั้นเลย
เฮ้ยกระดูกฟรีดูเหมือนว่าพระเจ้าจะตามเราไม่ทันแล้วนะ
โอ้
ลอง
วาง โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไอ้เจ้าโง่เอ้ย
ใครจะไปคิดว่าด้านล่างมันจะมีลาวา เฮ้ย
เฮ้ยแล้วขุดแล้วก็ลงตาอ้าวเฮ้ยบ้านพร้อมจะระเบิด
อยู่เดี๋ยวนี้พระเจ้า วิ่ง เอาพระเจ้าไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรในชีวิตแล้วนะพระเจ้า แข็งแกร่งเกินไปแล้ว
เก่งมากเหรอเก่งมากเหรอเก่งอะเก่งอะ
เรียบร้อย
และแล้วในที่สุดภารกิจระเบิดบ้านพระเจ้าของกระต่าย4ตัวก็สำเร็จลุล่วง คนเดือเราก็เล่นน้ำมาฝน เล่น
เสียงไม่ต้องเป็นอย่างนั้นด้วยนะ
เอาล่ะก็ดูเราก็เล่นน้ำมากพอแล้วสำหรับการจับกระต่ายที่มันออกลูนอกทางไปแล้วมันกลายเป็นอะไรไม่รู้ไอเนี่ยมันเล่นบ้าบออะไรไปเลยพระเจ้าเนี่ยดู
ตอนแรกจะเป็นการจับกระต่ายอันนี้เป็นการฆ่ากระต่ายทิ้ง
แล้วก็มาถึงช่วงแห่งคำถามที่น้องๆหลอกคอยกันโซเจอร์ถามว่าถ้าน้องๆกลายร่างมาเป็นกระต่าย น้องๆอยากจะทำอะไรนะจ๊ะอย่าลืมตอบกันมาเยอะๆนะจะประกาศในคลิปถัดไป มีกลุ่ม Discord แฟนเพจ Facebook ใต้คลิปเข้ามากันได้เยอะๆเลยนะจ๊ะน้องๆอยู่กันเต็มเลยมาเล่นเกมได้ส่ง fan art อะไรได้หมดเลย แต่อยากสร้างความวุ่นวายนะแอดมินซาดิสคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปด้วยความอ่อนล้าจากการโดนพระเจ้าทารุณกรรมมา
ใช่
อย่างไอ้นี่ยังโหดเหี้ยม
ยังหาที่สุดไม่ได้น้องโลลีบอกไปคนดูหน่อย
บายบาย
เฮ้ว
การวิจุกจะมา
ลอยไปเลยทุกคน ฆ่ามันให้หมด ฆ่ามันเลยลุยทหาร ว้าวฆ่ามันอยากฆ่ามันให้หมด
นี่แน่
ดันเข้าไป
อ้าว
โอ้โห ไปรีบ